สวัสดีครับ วันนี้ผมโค้ชปูจ่าสิบเอกวัทธิกร โท้เพชรพบกับรายการ JC Phoenix on Tour วันนี้ผมมาที่จังหวัดสุโขทัยมาไล่แตงร้านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาพบกับท่านอบต.ซึ่งได้ ทำเกี่ยวกับสวนของแตงร้านให้กับชุมชนได้ดูกัน สวัสดีครับ
ครับ
ครับขออนุญาตแนะนำชื่อนิดนึงครับผม
ผมชื่อนายบุญเรือนเผือกแดงครับเป็นสมาชิกหมู่ที่8ของตำบลไก่นอกครับ
ครับที่นี่บ้านเลขที่เท่าไหร่แล้วก็สถานที่
เลขที่บ้านก็คือ106/1ครับหมู่ที่8ครับ
ครับ ครับตำบล
ตำบลไก่นอก
ครับ
อำเภอกงไกรลาสจังหวัดสุโขทัย
ครับจังหวัดสุโขทัย
ครับ
วันนี้ก็มีท่านรองนายกมาด้วย เนื่องจากว่าให้เกี่ยวเรื่องของการสนับสนุน
ครับ
ที่จะให้ในชุมชนได้ปลูกเกี่ยวเรื่องของแตงร้านนะครับ เพราะว่าปกติแล้วก็คือ ปลูกข้าวกันโดยปกติแล้วไม่เคยที่จะเปลี่ยนพื้นที่เดิมที่พื้นที่เลย
ใช่ ใช่
แต่ก็อยากจะเป็นทำเกี่ยวกับศูนย์ของศูนย์การเรียนรู้
ครับ
นะครับ ขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับว่า ตั้ง ที่ปลูกแตงมาเนี่ย เมื่อก่อนเคยใช้เคมีใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ แล้วผลของการใช้เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้เคมีคือเคมีเนี่ยพอเราใช้ไปนานๆนะครับคือทำให้ดินมันเสื่อมโทรมได้ครับ
ครับ
เพราะเราทำไร่ทำนาคือเราไม่มีทางออกว่าไม่รู้ว่าปุ๋ยอะไรอันไหนดีอันไหนไม่ดีจนมา เจอ แบบหนึ่งอินทรีย์ดินเพื่อมาปรับสภาพพื้นดิน
ครับ
ตอนนี้คือความแตกต่างคือเมื่อก่อนเราใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ย
ครับ
คือ แตงเนี่ยมันจะขึ้นไม่สุดนะฮะ
อ๋อ
คืออายุมันก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยตามสภาพของกาลเวลาแต่พอเรามาใช้หนึ่งอินทรีย์ดินตรงเนี้ยกับ
ครับครับ
คือความแตกต่างก็คือแตงเนี่ยมันจะเถายาวแล้ว
ครับ
ผลผลิตเนี่ยคือสม่ำเสมอ ครับ
อ๋อ ก็อย่างที่เห็นกันนะครับว่าแตงเนี่ยมันก็ลูกสม่ำเสมอเท่าๆกันนะครับ นี่ก็คือคำตอบ แล้วก็
เก็บได้หลายรุ่นเลยต้นยังดีอยู่
ครับ อันนี้เก็บกี่รุ่นแล้วครับ
อันนี้8ครับ
อายุของแตงนี่
45 วัน
45 วัน
อืม
นะครับ ปกติแล้วจะเก็บได้ 45-50 วัน
ครับ
แต่ก็สังเกตดูนะครับว่ามันเก็บได้มากกว่า 50 วันแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ดอกแล้วก็ยอดเนี่ยมันแทงขึ้นออกไปได้เรื่อยๆนะครับ
มันแพงขึ้น คือทั่วไปเนี่ยนะคะโค้ช การปลูกแตงแต่ละรอบเนี่ยแตงเป็นพืชที่ล้มลุกแล้วมีอายุการเก็บเกี่ยวสั้นมาก
ครับ
ถ้าประมาณสัก45วันนี้ก็คือหมดแล้ว
อ๋อ
เก็บหมดแล้ว
ครับครับ
นะคะจะไม่หลงเหลือให้เราได้มายืนดูความสวยงามของแตงอย่างนี้อีกแล้วนะคะ 45วันแต่ที่เนี่ย45วันก็ยังเก็บแล้วก็ขั้วเดียวเนาะท่านรองเนาะ
ครับ
ขั้วเดียวนะคะ มี2ลูก
อ่า
ใหญ่เท่าๆกัน
ครับบางขั้วนี่เห็นว่า
มีสามครับเมื่อวานเก็บไป
มีสาม
ขั้วเดียวแต่มีสามลูก
มี3ลูก
อ๋อ
นะคะ
แต่สมบูรณ์หมด
ครับ ตั้งแต่ปลูกแตงมามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคพืชหรือแมลงไหมครับ
ยังครับยังไม่เจอครับยังไม่พบเจอ
ของที่ใช้ปุ๋ยของเรา
อันนี้ครับ
อ่า
ค่ะ
ครับ
แต่เพื่อน
คือที่เราเห็นใบเหลืองใบจุดเนี่ยคือก็ตามสภาพของอายุแตง
เออ
แต่ก็ถ้าไปที่อุบลก็ยังเขียวสดอยู่เหมือน
ค่ะ
อ๋อ
แต่สภาพถ้าว่าโรคพืชจะเป็นโรค รากเน่าเขาแตกอะไรแล้วแต่ยังไม่พบ
ยังไม่พบตั้งแต่ใช้ตัวปุ๋ย
ครับอันนี้ไม่พบ ครับ
ของเราตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ คราวนี้ผมใช้สองรอบคือรอบแรกคือลองก้นหลุมพ
อ่า
อเริ่มพรวนผม เอามาใส่รอบนึงคือ
อ๋อเริ่มพรวนนี่อายุประมาณเท่าไหร่คะ
ใส่ พรวนนี่คือ 15 วัน
กี่วัน อ๋อ
อ๋อ15 วันพรวนดิน
ความหมายก็อย่างนี้ก่อนที่จะปลูกแตง ใช่ไหมคะ
ลองก้นหลุมหนึ่งครั้ง
ลองก้นหลุมก่อนหนึ่งครั้งแล้วเราก็ใส่เม็ดแตงลงเลยไหม
ครับ ครับ
หรือว่าลองก้นหลุมแล้วเอาดินกลบนิดหน่อย
ครับ
แล้วก็ใส่เม็ดแตงลงไปถูกต้องไหมคะ
ครับผม
หลังจากนั้นปล่อยให้ต้นของเขา
แตกงอกออกมา
แตกออกมาประมาณ
อ๋อ
15 วัน
15 วัน
มีใบเบี้ยมีเริ่ม
กี่ใบคะกี่ใบประมาณ
ยอดเริ่มอ่อน เพียงใบเดียวครับ
อ๋อหลังประมาณหลังจากที่เราปลูกแตงแล้วหยอดเมล็ดแล้วเนี่ยก็ประมาณ15 วันแตงก็เริ่มจะโตละอาจจะมีใบเล็กๆนะคะ แตกขึ้นมาสักหนึ่งใบ
แตกยอดออกเริ่มมียอดออก
แตกยอดเริ่มทอดยอดว่างั้นเถอะเนาะแล้วก็ใส่อีก หลุมละประมาณเท่าไหร่คะ
สองช้อนสองช้อน
ประมาณหลุมละ2 ช้อน
สองช้อนแกงใช่ไหมครับ
ครับสอง
ค่ะ
อ่า
ช้อนแกง
2 ช้อนแกงโรยรอบไหมคะ
รอบครับ
แล้วก็กลบดินไหมคะ
ไม่กบครับ
อ๋อโรยปล่อยเลย
ไม่กบ
ใช่
เป็นเพราะว่าตามปกติถ้าเป็นปุ๋ยเคมีเราต้องกบถูกไหมต้องเนาะแต่ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ของเราน่ะโค้ชปูเราไม่ต้องกบก็ได้
ใช่
ผมต้องการให้รากพืชขึ้นมาหาที่ข้างบน
อ๋อ
อ๋อก็คือ
แล้วรากก็จะสมบูรณ์
ใช่
แล้วตัวปุ๋ยของเรามันมีจุลินทรีย์มันก็จะดึงความชื้นจากอากาศมาช่วยก็ทำให้มีการอุ้มน้ำที่ดี
ใช่ครับ ใช่ใช่
ครับ
ทำให้พืชได้กินอย่างสม่ำเสมอนะคะ
ครับ
เรื่องของโรคเชื้อรา ตัวนี้ก็ไม่เป็นเลยใช่ไหมคะเรื่องเราของเราเขาบอกว่าปลูกแตงนี่กลัวกันมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าดินเรามีเชื้อราอยู่มันจะเกิดโรคเน่ายุบจริงไม่จริงคะ
ไม่เป็น ครับ
อืม
ครับจริงครับแล้วเป็นโรคใบเหลือง
เป็นโรคใบเหลือง
คือที่ผมไปดู ตามที่เขาปลูกมาคือ เขาปลูกก่อนผมแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้
ปุ๋ยเรา
ปุ๋ยหรอกแต่อันนี้ ของเขาจะขึ้นไปเต็มร้านขึ้นแค่ครึ่งเดียวแล้วจะเจอปัญหาพอ
อ๋อ
อากาศเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเริ่มหนาว ใบแตงเริ่มเหลือง
อืม แต่นี่หนาวก็ยังไม่เป็นไรเลยซึ่งช่วงนี้รู้สึกว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจะหนาวจัดใช่ไหมคะก่อนที่เราจะเจอกัน
ยังครับ
แล้วฝนตกด้วยจ้ะ
เนี่ยฝนตกก็มี
โอ้ฝนตกด้วย
อากาศแปรปรวนบ่อยช่วงนี้
อาการแปรปรวน
คือ โดนฝนไปก็มีปฏิกิริยาเล็กน้อย
ครับ
นะครับ
แปลงนี้ต้องถามพี่ว่ามีเนื้อที่เท่าไหร่
ครับ
แปลงนี้มีอยู่1 ไร่ 1 งานครับ
1 ไร่ 1 งาน
เฉพาะปลูก
ครับ1 ไร่ 1 งานแล้วเก็บ
เก็บ
ต่อรอบได้กี่โลฮะ
ต่อรอบ
800 ถึง 1 ตันครับ
โอ้โห 800 ถึง
800 ถึง 1 ตันแล้ว
1 ตัน
8 ครั้งแล้วซึ่งจริงๆแตงเนี่ยจะหมดอายุแล้ว
ครับ
ใช่
ครับ
แต่ยังเก็บเมื่อกี้เราไปดูเห็นไหมคะกำลังเท่านิ้วก้อยก็มีนิ้วโป้ก็มี
ใช่ใช่
ก็
ออกลูก
กำลังออกดอก
แสดง
มาเนี่ย
ใหม่ก็มี
กำลังนั่นน่ะสิ
ใช่
อย่างนี้เขาเรียกว่าได้ผลผลิต1 ถึง 2 เท่าตัวจริงจริงแน่นอนนะคะ
ครับครับ
ก็ยังไงอยากให้ท่านรองแล้วก็ท่านอบต.อยากฝากอะไรกับพวกกลุ่มเกษตรกรที่กำลังมองหาว่าเอ๊ะจะปลูกอะไรหรือจะมาเข้ากลุ่มของ ท่านรองที่นี่ดีอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับจากได้พบกับอาจารย์เนาะเป็นบุญของผมที่ว่าเกี่ยวกับโครงสร้างดินมันสำคัญที่สุด
ค่ะ ค่ะฟังการบรรยาย
เราไม่รู้ ว่าพื้นดินเรามีอะไรบ้างไง
ค่ะ
ไปฟังอาจารย์บรรยายวันนั้นเราได้รู้ว่าการปรับโครงสร้างดินฐานเหมือนฐานตึกฐานอะไร
ครับ
เราต้องรู้คุณภาพของดินเราก่อนโดยฉะนั้นตัวนี้
ใช่
ครบสูตร
ครบสูตร
ครับ
<laughs> นะคะยอมยกนิ้วให้เลยใช่ไหมคะเขาบอกว่าครบสูตรก็คือ
ครับ
1 อินทรีดินใช่ไหมคะ
ครับครับ
ครบสูตรจริงๆ
คำว่าครบสูตรตรงนี้ก็หมายถึงว่าเราแก้ปัญหาเกี่ยวเรื่องของดินตั้งแต่ต้นตอ
ครับ ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าเกษตรกรทั่วไปจะแก้ปัญหาเกี่ยวเรื่องของปลายตอก็คือปลายเหตุ
ใช่ ไป
พอเกิดปัญหาแล้วถึงจะมาแก้แต่ตรงนี้ปุ๋ยหนึ่งอินทรีย์ดินของเราแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุคือควบคุมไม่ให้มันเกิด
ใช่
ครับ
ก็ถ้าพูดกันง่ายๆเลยก็คือว่าปุ๋ย1 ใน 4ดินเนี่ยเขาตั้งโจทย์ตัวเขาเองเขา
เออ
ครับ
ตอบโจทย์ของเขาเอง
ครับ
อืม
ก็ผมก็บอกว่าถ้าผมใช้คือของผมขนาดเนี้ยคือพี่น้องไม่ต้องเชื่อผมแต่ลองใช้ดูครับ
ค่ะ
ลองดูครับ
อืม ลองดูแค่คนละหนึ่งกระสอบเนี่ย
ลองดูครับ
เขาจะตอบโจทย์ให้กับตัวเขาเองได้เลย
ตอนนี้ผมก็เริ่มคนสนิทเนี่ยผมเริ่มแนะนำหมดแล้ว
เหรอคะโอ้ต้องขอบพระคุณมากเลยนะคะเพราะ
ครับ
ครับผมเป็นห่วงเรื่องดิน
ว่า
ก็คิดว่า
ครับ
ค่ะ
คือกลุ่มเนี้ยสำเร็จตั้งเป็นโครงสร้างเป็นรูปแบบทั้งหมดก็คือจะให้สมาชิก ใช้ปุ๋ยอันนี้เป็นตัวรองพื้น
ใช่ ก็เรียกว่า30 กว่ารายเนี่ย ท่านรองแล้วก็ท่านอบต.บอกยังไงก็ต้องให้ปรับโครงสร้างของดิน
เดี๋ยวจะเชิญอาจารย์มาบรรยายสักรอบ
อ๋อได้เลยค่ะด้วยความยินดีนะคะ
ให้ระบบผมเสร็จครับ
ครับครับ
ก็คงไม่นานคงได้มีโอกาสมาร่วมทำงานกันและคงได้มาเยี่ยมเยียนกันบ่อยๆนะคะ
เป็นห่วงถ้าเราปลูกอะไรแล้วดินเราไม่รู้คุณค่าดินไม่รู้ปัญหาดินเนี่ยมันจบหมดทุกพืช
ใช่ค่ะมันแก้ไม่ได้นะคะ
ครับ ครับ
คือทีมเราเนี่ยเรารู้เรื่องของดินแล้วเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย จริงๆแล้วถ้าดินมันไม่ดี ปลูกอะไรก็ไม่ได้ผลผลิต
ไม่ดี ครับ
ใช่ไหมคะก็ไม่ดีไปด้วยแต่ถ้าเราทำโครงสร้างให้ดินดีเนาะเพราะว่าดินเปรียบเสมือนกระเพาะอาหาร ถ้าเปรียบมนุษย์เรา
โอ้ผมขออนุญาตครับหนักครับ
โอ้ใช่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 ลืมไปเลยเนี่ยเห็นไหม ดูสิ ความสม่ำเสมอ
นี่ขนาดแหนงเดียวอยู่เนี่ย
เนี่ย อันนี้เมื่อกี้อาจารย์ถ่ายฝั่งนู้นสอง
แขนงดิ ค่ะ
ฝั่งนี้ก็มี
ทางฝั่งนี้ก็มี
นะครับ ที่ออกใหม่นี่ก็เริ่มเป็นสองเนี่ย
น่ะ
ครับ
เห็นไหมคะ
นะฮะ
ก็จะมีนะคะอย่างน้อยๆเลยก็มีหนึ่งขวดก็ให้สองแล้วเนาะ
ก็มี
ดีใจมากๆเลย
แล้วคนละสองงานมันต้องปลูกพืชหมุนเวียนตรงนี้เราต้องหาทางเรื่องดินสำคัญที่สุดยัง
อ่า
ค่ะ
ไงต้องเนี่ยต้องอาจารย์เนี่ยผมต้องเชิญมา
ต้องค่ะ
ให้ความรู้แก่ลูกกลุ่มแน่นอน
ถ้าแปลงอันนี้คือเป็นรูปร่างจัดลงตัวปุ๊บเนี่ยคือเกษตรกรหนึ่งราย
ค่ะ ค่ะ
ต่อสองงานในจำนวนสองงานเนี่ยคือจะต้องให้ปลูกพืช หมุนเวียนคือ พืชเนี่ยจะไม่ซ้ำกัน
ค่ะ ไม่ซ้ำกันเลย
ครับไม่ซ้ำครับคนหนึ่งปลูก อาจจะเป็นคะน้า อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นผักบุ้ง ผัก
พริกแกว
อืม
ชีพริกแก้วเนี่ย
อะไรเงี้ย
อ๋อ
เรามีน้ำต้นทุนให้ถูก
คือเรา ทำให้มันหลากหลายขึ้นมา
ใช่มีน้ำมาก
ๆน้ำมีน้ำเป็นต้นทุนให้
ครับ
นะ
ถูกๆเพราะเราผลิตจากพลังงานแสงอาทิตย์แสงสุริยเทพ
วันนี้ทุกท่านก็ได้รับทราบเกี่ยวเรื่องของการปลูกแตงร้านที่จังหวัดสุโขทัยไปแล้ว วันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนวิดีโอหน้าเราค่อยพบกันใหม่พบกับผม
ค่ะ
โค้ชปูจ่าสิบเอกวัทธิกร โท้เพชร by ฟินิกทีมวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ